เอ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้บ่ซั่น
สวัสดีค่ะ วันนี้พาพี่น้องมากินบักบกด้วยค่ะบักบกอยู่สวนค่ะ ต้นกระบกไม้มงคลนะคะ มีอยู่ต้นเดียวล่ะต้นบางง่ายหนึ่งอยู่ในสวนพี่น้องเป็นเอาไว้ ไม้มงคลนะคะ
ดีนำเด้อ
ประดับสวนแล้วก็ได้กินน้ำค่ะ หายากแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวนี้บักบก มันดีแล้วก็มันพาง่ายน้ำค่ะบักบกต้นนี้พาง่าย พอได้กินอยู่พอได้ให้พี่ให้น้องกินอยู่พี่น้อง บางคนเพิ่นก็มาเก็บไปกินหลายล่ะค่ะ แบ่งกันกินเนาะค่ะ แจนก็กำลังได้มีโอกาสเก็บค่ะ แล้วก็พาแซ่บดีมื้อนี้กินบักบกนำกันจ้าอัลมอนด์อีสาน
ครับ
อีสานล่าง
ตัวนี้ยาว
ภารกิจหลากหลาย
เอาไปขัวจั่งแซ่บ
แล้วหน่อไม้เดี๋ยวเนยมันชื้นดีมันก็เลยสด แต่สมัยเรียนมัธยมหมุนผ้าซุมื้อ มื้อก็ลบเรียนไปพาผักบกกิน
ตอนนี้บ่ได้พาโดนแล้วก็เลย
เดี๋ยวนี้บ่ได้พาก็เลยบ่ค่อยเซียนนะพี่น้อง
วอนลมพัดพา
บางแนวพายากเราต้องเคาะดาก
สัญญา เคยฝากใจ
เคาะดากให้มันโล่ง
น้อ ง
มาทางนี้เบิ่ง
วานบอกทุ่งทอง
มา
สองใจ
บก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 
ลู่ลมรันจวน หวนรักรำพึง เฝ้าคิดถึง
อยู่
เสน่หา
เพราะว่ามันโล่งเขาก็ลมแห้ง
จำซึ้งคำสัญญา ที่อ้ายเคย
แรง ตั้งลำเกี่ยวตอนแรงๆซะ
บอกใจน้องนาง
ประมาณ
คิดถึงข้าวรวง อุ่นสวงไม่ห่าง ใครหอมแก้มนาง อุ่นกลางสายลม